เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมางออกอ ปวันนี้เราการได้แบกจักรพานหม้อหอดส่วนมันแล้ว จกักพานเนี่ยแมนเฮาม a n เพาะาว่าเฮาบ่ม a n เนี่ยเฮาแบกแบบว่าตามที่เขาประกอบไว้เนี่ยเฮาแบกบ่ได้มันหนักเพราะฉะนั้นเฮาก็เลยต้องม a n งออกอเครื่องจักนี่ให้พอแบกแล้วก็บใบพัดเนี่ยมแมนแมน่ส่วนห้างเขางมันเนี่ยแมนเฮาสร้างคนเพราะว่าน้องทายที่กำลังไปเฮียนันเราบ่ m a ก็เลยเฮากาสตอนนี้ยังมีน้องเย่งอยู่นี่ กะน้อยน้องยย่งกะกลับบ้านแล้วตอนแรงมีแตตอนเศร้าเอาผ้าน้องยย่งมาลกมันแล้วแบกจักพอ้อบางที่กับมืออื่นนี่แหละเราจะผ่านมือนี้น่าจะบทันดอกมิแตเราจะลกให้มันแล้วบริเวณนี้บริเวณที่เราจะตากมันที่เขาผ่านนี่แหละเราจะลกให้ละเอียดแล้วก็ตัดกระตอไม้เพื่อสบายเขาปลูก้าะบาท อันนี้แม่นเฮาขุดบ่อนเฮาจะเอาจักทานมาตั้งถ้าว่าเฮาบ่ขุดดินมันเพียงนี่เวลาเฮาติจักหรือวเเวลาเฮาผ่านนี่มีโอกาสจักของเฮามันจะล้ไปทางลุ่มเพราะะนั้นต้องขุดให้มันเพียงเอาจักมาตั้งประกอบพอม โอเคพอดีเลย เขาจะประกอบเครื่องจักเลยประกอบไว้มืออื่นเขาขึ้นมาพานแต่เศ้าๆเลยเขาพานตอนนี้นี่ยอากาศมันแดดแห้งแล้วแต่ให้พ่อแม่นี่นั่งตัดมันที่เฮาลกมือวานนี่แล้วก็ส่วนน้องยิงก็ให้เราไปลกมัน เาแปะให้มันทึกตามหูม<า>เพื่อเราจะเอาน็อตมาทนใส่แล้วเราจะซุบน็อตของมันสุดแต่ลูกใส่ไว้แบบนี้ก่อน เมื่อเอาใส่ครบทุกอันแล้วเขาจึงหันเข้าให้มันแน่นอีก บอลเทาใส่น้ำมันเครื่องมันมีซองเบืองคอยงงคือกันว่าเขาเฮ็ดเพื่อยังหรือว่าน้ำมันเครื่องมันแตกต่างกันว่าะซองเบืองอน,นี่เบืองน,นี้ก็มีบอลใส่น้ำมันเครื่องวองนี้ก็มี สายพานอาจะใส่เลยเพราะว่าเขาพันเครื่องจักรเรียบร้อย ไบพัดของมันนี่ก็คมดีขนาดมันมีเล็กอีกเล็กอันนึงเขายัดใส่ใส่หูน,นี่นี่งทรงใส่เวลาเอาใส่เล็กอันนี้เพื่อมันเกาะกับอันเหล่าของมัน ตามอันนี้นี่บ่ได้อีกต้องบันทึกตามที่เขาเจาะไว้แสดงว่ามันอยู่แบบนี้ถ้าว่าบ่มีเล็กฉีเขาใส่อยู่ระหวา่างก้างนี่เวลาเอาป่าแบบนี้มันจะปิ้นเลย แเอาใส่เล็ขเวลาเอาจับแบบนี้มันก็หยุดเลยตียงน้อยนึงมันคึงได้ไแต่เอาจะหันเข่าเลยหนด ถือว่าสำเร็จเขาประกอบเครื่องจักรมีแต่เขาจะเอาน้ำมันมาใส่มืออื่นห่าจึงคอยผ่าน บริเวณนี้แหละบอนที่เหาตากมันเมื่อเหาาพานแล้วพอกำลังตัดออกกระต่อใหม่น่าจะพอดีแล้วสเมีะเพราะว่าพระบัตรของเข้ากับบกคอยได้กลวงปันใดถือว่าเรียบร้อยนะเอาเก็บมันมากองไว้พอดีตอนนี้กับสิอโมง น่แต่หอผักพรอนก่อนตอนแรากหอกสิไป่งน้องเยิงกลับบ้านเลยตอนแรกเนี่ยหอบบดได้ขึ้นส่วนพอแม่ก็อยู่บ้านนี่แหละผักพรมืออื่นเ้าจถึงคอยมาพาน ยักษเขาก็ปกไว้มืออื่นคอยมาเบ่งน้ำกันวฮา,าสิีพานเป็นือบอเพราะว่าค่อยกับโบเคยประสบการณ์เหลืองทานมั่นอันนี้ก็เป็นปีทํามิดท,ที่เฮาได้ซื้อจากพานเพราะว่านี่มันไทยเขาปลูกปลูกเครือข่ายกันเลยต้องได้ซื้อจากพาน ไกล้ที่เขาเอามาเลี้ยงอยู่นี่มันก็ตายคือกันเขาคิดว่ามันสิรอดแล้วเขาเอามาเลี้ยงอยู่นี่ก็มันตายอยู่ดีสงสัยพญ,ญาตน่มันไปตามอากาศนี่แหละก็ไม่ต้เขาจะเอาเมื่อเห็ดอาหารการกินกินตอนเที่ยงหรือว่าตอนแรงส่งน้องเยง,งกับ,บานเลย เสียได้ไไก่ตัวแม่หอยยังบุทันู่ามืออื่นมือหือมันสิตายหรืบอบ่อเนาะถ้าว่ามันตายก็ถือว่าโชคดีของเฮาเฮาหยาว่าแต่มันตายแหละเสียแหงละละเฮาเอา,กอเาไก่จากบ้านมาเลี้ยงอยู่นี่เพราะว่าไกลที่เขาเลี้ยงอยู่บ้านเนี่ยมันตายเบดเลยแต่และครอบครัวเนี่ยเขาต้องเอาไก่ บางโตเนี่ยไปเลี้ยงตามปลาเลยบางโตก็บลอดบางโตกับบรอดโอเคแต่เราจะย่างกับบ้านเลยแล้วก็มาเหตุอารารการกินไข่ไก่อันนี้เราก็จะเอามากินเลยเพราะว่าตัแม่นี่มันตายไปแล้วนะมันกำลังพักไข่แต่ผู้ดีหอดโลกไก่เนี่มันตายเมื่อวานนี้แหละมันตาย มื้อนี้เนี่ยเราจะเอาไข่มันไปกินอีกโอ้ยเสียดายเนาะไข่ไก่บางทีมันมีลูกหรือบบจักอยู่ในไก่เนี่ยเราจะหั่นเป็นตอนแล้วก็เราจะอบเอา ถ้าว่าเขาใส่น้ำนี่ไก่แบบนี่นี่มันบนนกินเพราะฉะนั้นต้องอบเอาเพืนะ่อเห็ดให้มันแซบขึ้นแล้วก็ขึ้งห้อมนี่เขาต้องใส่ลายๆ แต่พอดีแล้วซ่ํานี้เนาะคะมะเพ็ดกับพัวสิไข่เอา,าตำาพนกัน เอาจะใส่เลยใ,ใสเชือเป็นนวนี่ใส่แบบลายเลยราเนเน ซาเยอะรอดเอาผสมตอนยังดิบนี้แหละเขาว่าเขาจะอบเขาจะบระิโภคผสมตอนยังดิบเอ้า ไม่แหมนแกงรักเาเห็ดน่าจะสุกแล้ว ผักสดบดใหญ่ใส่ซีนส่วนี้หมอนี่มันอบไก่แต่เบื้องเทิงนี่เขาจะใส่ไข่ไข่ซีนุวยตักไปกวันนี้ ดีเลยน้ํมันบกแห้งประเภทินไก่แบบนี้นี่เฮาต้องเฮ็ดแบบว่าอบเอาาว่าเฮาใส่น้มันบ่น่ากิน ครอบครัวในกินซีนไก่เพราะว่าไก่กำลังระบาดรายที่สุดจุ่ไว้ในหม้อไน้ด้วยนะอมันเต็มถ้วยแล้วจะใส่ใส่กระดงเพราะว่ากระทดนี่เอาใส่ คือว่าเรียบร้อยสำหรับอาหารตอนเที่ยงบอนี้กินข้าเที่ยงก่อนแล้วจึงคอยส่งน้องยิงกลับบ้านเลยอันนี้แมนคองกินของน้องยิงของกินตอนเสาร ทั้งเฮือนแย่เพราะว่าอยู่เฮือนคั่วนี่มันฮอตไร่ก็เลยพาพ่อแม่แล้วก็น้องๆมากินข้าวอยู่ทั้งเฮือนแย่พออยู่นี่ค่อนข้างเย็นแน่เอ้าวมาๆกคนมากินข้าวเที่ยงตั้งตันนะเปิดกินข้าวข้าวถึงพนกับมันส่วนให้น้องแย่เนี่ยเราจะนึ่งข้าวเหนียวสด,สด อกไก่มีไข่ ไก่สาวปลายกว่าโตใช่ได้สำหรับครอบครัวเฮ้าเนี่ยได้เจ็ดแปโตแล้วไก่คืนตายจะเฮ้ากับบริษิทกินบดใช่ได้สำคัญสุดอิโนโตะให้มันสุกเดี๋ยวว่าโอเคกินนิดนี่ Có đấy, trong ta lai song say mẹ sẽ hay nông nha ngon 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 ไข่ไก่เหลือสองน่วยให้พ่อกับแม่